กดแชร์กดไลค์โพสต์หมิ่นโดนฟ้องได้เหมือนกันทนายแก้วให้ความรู้ อ๋อเรื่องนี้ที่เมื่อวานมีคนบอกเหรอ
สงสัยคำว่ากดไลค์กดแชร์ไหม
อ่าสงสัยครับ
อ่า
ว่าสมมติว่าอ่าเราด่าสมมติผมผมด่าอ่ะผมด่าพี่แก้วเลย
ด่า ด่าใครก่อนด่าพี่แก้วก่อน
ผมด่าพี่แก้วว่าพี่แก้วนี่เป็นทนายอย่างนั้นอย่างนี้งี้แล้วโพสต์ในหน้าเฟซ
ขี้โกง
อ่าที่โกงนู่นนี้ตัดเอ่อช่อชนนู่นนี่นั่น
อ่าอย่างนี้ โอเค
แล้วแชร์ไปหน้า Facebook แล้วมีคนกดไลค์ร้อยไลค์พันไลค์
ครับ
คำถามคือไอ้ร้อยไลค์พันไลค์นั้นผิดด้วยไหมฮะ
ผิด
ฮะเขาแค่กดอ่ะ
จริง คำว่าไลค์แปลว่าอะไร
ชอบ
ชอบแล้วคุณชอบในความหมายเขาไหมหมายถึงคุณสนับสนุนเขา
โอ้โห
ถูกไหม
ครับผม
อ่าดังนั้นคนกด
ไอ้อย่างนี้ถ้าสมมุติว่ากดร้องไห้กดโกรธแบบนี้ได้แต่ถ้ากดถูกใจแบบนี้คือไม่ได้ก็คือเขาใช้ความหมายว่าไลค์คือชอบอะไรแบบนี้เหรอ
ไลค์กดแชร์กดไอแชร์นี่ยิ่งผิดใหญ่
อ๋อผิดมากกว่ากดไลค์อีก
ถูกต้อง
อืม
ไอ้กดไลค์อาจจะเป็นเรื่องของการสนับสนุน
อ่าเห็นด้วยอะไรก็ว่ากันไป
เห็นด้วยแต่ไอแชร์เนี่ยเป็นการขยายความผิดให้ออกไปอีกวงหนึ่ง
อืม
อ่ะแต่ถ้าแชร์แต่ว่าไม่เห็นด้วยอ่ะแชร์แล้วตั้งคำถามแบบนี้ไม่ได้เหรอคือคือเขาไม่ได้ทนายแก้วเขาไม่ได้มองว่าคุณทนายแก้วเขาไม่ได้บอกว่าการแชร์คือการสนับสนุนแต่คือการขยายความผิดอะไรแบบนี้นะแต่ว่าในมุมนึงการแชร์มันไม่ได้หมายถึงการขยายความผิดอย่างเดียวการแชร์มันหมายถึงการแบ่งปันข้อมูลแล้วก็หมายถึงการเตือนภัยด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันคงจะดูที่บริบทหลายๆอย่าง เผยแพร่ข้อมูลต่อให้แชร์ด่าก็โดนไปพิสูจน์เจตนาเอา เผยแพร่ข้อมูลต่อให้แชร์ด่าก็โดนโอ้ยผมว่ามันหลักการมันไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะ คือถ้าหลักการมันเป็นแบบนั้นก็คือการเผยแพร่ข้อมูลมันจะถูกจำกัดมากๆเลยนะ
แบบนี้ยิ่งผิดเหมือนเสมือนตัวการ
ครับผม
ตัวการคือรับโทษสองปี
โอ้โห
นะครับพี่แก้วถามเบล
โอ้เขาบอกว่ารับผิดเสมือนตัวการเลยเหรอ
และไอ้คนที่มาคอมเมนต์
อ่า
ผิดไหมจ๊ะ
ผิดไหมฮะ
ผิดติ
โอ้โหเขาเรียกว่าตามน้ำ
ตามน้ำ
รับโทษเท่ากันไหม
โทษเท่ากัน
ไอ้นี่ไอ้ไอ้คนโพสต์ก็สองปีไอ้คนเม้นต์ก็สองปี
ถูกต้อง ถูกต้องหากคุณชอบคอนเทนต์กีฬาที่
เดี๋ยวนะไอ้โทษสองปีนี่มันคือโทษหมิ่นประมาทใช่ไหมฮะ
ที่มีสาระและมันสะใจฝากนิดเดียวครับกดติดตามสปอตทุกช่องทางครับ
สองปีคือรอลงอาญาเหรอ กดไลค์ไม่ผิดศาลเคยตัดสินแล้วอ้าว อันนี้คือเมนแรกเลยกฎหมายอะไรวะเนี่ยใจคอจะไม่เอาผิดมาร์คซักเกอร์เบิร์กบ้างเหรอครับมีแต่ได้กับได้งั้นเอาปุ่มพวกนี้ออกไปเลยครับจะเอาคุกที่ไหนมาขังหมดครับกดแชร์หรือคอมเมนต์พอเข้าใจ แต่กดไลค์ไม่ควรจะผิดนะเจ้าของ Facebook ไม่หนักกว่าหรอให้เขาโพสต์ ถ้ากดหัวเราะล่ะครับมือเผลอไปกดโดนล่ะไม่ได้ตั้งใจกดเอออันนี้จะพิสูจน์ยังไงวะปกติบางทีแบบเลื่อนๆแล้วมือเราไปกดโดนไลค์แล้วเราก็ไม่รู้ตัวแล้วเราก็เลื่อนต่อไอ้แบบนี้ถ้าไปแจ็คพอตก็ซวยเลย เพราะพฤติกรรมการกดไลค์มันเป็นพฤติกรรมที่แบบว่าบางทีเรากดโดยที่เราไม่รู้ตัวมันมีนะคนที่แบบไถ Facebook บ่อยๆอะไรแบบเนี้ยกฎหมายอ้างไม่รู้ไม่ได้เออ What the hell ทนายแก้วไปกันใหญ่ เฮ้ย เฮ้ยสามสี่คนตรงนี้โดนนะ กดไลค์ว่าแย่แล้วอันนี้กดหัวใจเลยนะ อันนี้โดนนะสามสี่คนเนี่ย โดนหรือเปล่าโหเซลเซลเลยนะ เซลเซลเลยนะสามสี่คน แต่มันไม่ใช่กฎหมายอาญา ฟ้องคนต้องหน้าด้านขนาดไหน ถึงจะฟ้องคนกดไลค์เอ้ย มันไม่ใช่กฎหมายอาญาเหรอ ไอ้หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอะไรพวกเนี้ย ถ้ามันไม่ใช่กฎหมายอาญา มันติดคุกได้ไงอะเป็นกฎหมายแพ่งเหรอ